โอ้ ต้นต้นก้ามปูมันเนาะ ต้นก้ามปูใหญ่มากเนาะโอ้โห อยู่ตรงขอบ ริมบ่ออริสา ตอนนี้บ่ออริสาก็เหลืออยู่แค่นี้พี่น้องจะหมดแล้ว เมื่อก่อนใหญ่มากเลยใหญ่ไปทางโน้นเขาถม เหลืออยู่นิดเดียวพี่น้อง บ่ออริสาครับผมตอนนี้เหลืออยู่นิดเดียวถมจะหมดแล้วตอนนี้เมื่อก่อนกว้าง ใครๆก็รู้จักลอยกระทงลอยอะไรก็ตรงนี้หมด พอมาคราวนี้ก็เหลืออยู่น้อยเดียวครับบ่ออริสา อยู่ เขตดอนเมือง ครับผมเหลือหน่อยเดียวพี่น้อง นี่ก็เป็นที่ ไม้ตรงนี้ก็เป็นสนามเด็กเล่นเนาะ เป็นสวนหย่อมเล็กๆของ ชุมชนแถวปิเจริญหนึ่งครับผม